ทำไมคนกัมพูชาอดอยาก แต่ฮุนเซนโพสต์กิน starbucks ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตามโซเชียลของเขมรเนี่ยเขาถ่ายรูปแบบนี้นะครับมีการบันทึกวิดีโอไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการแจกอาหารให้กับคนกัมพูชาในประเทศแล้วนะครับจะเป็นแกงผักต้มแบบนี้นะครับลักษณะก็คือเป็นแกงผักแล้วเอามาแบ่งกันแบบนี้ ซึ่งปัญหาตรงนี้เกิดมาจากชายแดนไทยนะครับปิดนะครับลดการนำเข้าสินค้าต่างๆจากไทยนั่นเองทำให้กัมพูชาเนี่ยขาดแคลนอาหารนะครับและชาวบ้านกัมพูชารวมไปถึงทหารเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่ที่แย่มากต้องกินผักต้มแบบนี้ รวมไปถึงมีข่าวออกมานะครับและมีในโซเชียลกัมพูชาเนี่ยเห็นได้เลยว่าญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เพียงรูปถ่ายนะครับข้าวสอบสองกระสอบนะครับและปลากระป๋องหนึ่งลังนะครับ นี่เนี่ยคือสิ่งตอบแทนที่ทหารกัมพูชาไปเสียชีวิตนะครับและเผลอๆเนี่ยเถ้ากระดูกที่แจกให้ญาติเนี่ยอาจจะไม่ใช่เถ้ากระดูกของญาติจริงๆเนื่องมาจากหลายศพเนี่ยยังเก็บไม่ได้จากในสนามรบนะครับอาจจะเป็นการเผารวมกันและสุ่มแจกด้วยซ้ำไป ส่วนทหารกัมพูชาที่เตรียมไปรบนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็มัวแต่เต้นนะครับโดนหลอกโดยฮุนเซนว่าเราเหนือกว่าไทยนะครับก็มีการซื้อของแปลกๆมาใช้งานแบบนี้นะครับจะเอาไปสู้กับทหารไทย นึกว่าเล่น พับจี ซึ่งทหารกัมพูชาจำนวนมากนะครับยังมีกำลังใจที่ดีเพราะโดนฮุนเซนหลอกว่าไทยนั้นสูญเสียหนักมากกว่านะครับยังเต้นรำทำเพลงแบบนี้ตามแนวชายแดน แต่จะเห็นได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์จริงๆเนี่ยนะครับทางญาติของทหารกัมพูชาเนี่ยเริ่มมีการตามหาศพแล้วนะครับและเริ่มมีการจัดงานศพตามมีตามเกิด แต่ฮุนเซนสั่งปิดข่าวนั่นเอง ส่วนฮุนเซนก็ยังคงโพสต์การกิน starbucks นะครับโดยลดน้ำตาลลงนั่นเอง สาเหตุที่ฮุนเซนโพสต์แบบนี้เนี่ยก็คือเพื่อเป็นการหลอกกัมพูชาว่าสถานการณ์ยังไม่เลวร้ายนะครับเรายังได้เปรียบอยู่เห็นไหมฉันยังกินกาแฟได้เลย แต่นี่ก็คือหลักฐานนะครับว่าในขณะที่ประชาชนในประเทศเดือดร้อนเนี่ยนะครับทหารที่เสียชีวิตเนี่ยได้เพียงข้าวสอบสองกระสอบปลากระป๋องหนึ่งลังฮุนเซนยังจิบกาแฟแบบนี้ได้ แสดงว่าเป็นคนที่อำมหิตมากๆนะครับ